อันนี้สตรอเบอรี่ นี่ อันนี้สตรอเบอรี่นะคะทุกคน เปิดจองเลยมันปอเปิดจองไม่ได้ทุกคน
กินเลยป่ะ
แล้วเซตใหญ่ได้ช่วงไหนคะก็ได้ได้พร้อมกันเลยแต่หนูเร่งโรงงานแล้วว่าพฤษภาหนูต้องเปิดตัวนะแต่ว่าหนูไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่าว่าก็ให้ให้เวลาโรงงานนานเลยนะเป็นเดือนแหละอืมก็เร่งเลยตอนนี้ก็คือเร่งอร่อยไหม
อืมอร่อย
แล้วก็ไปบอกไปบันทึกหน้าจอไปบอกกันเอง เพื่อนมานี่นะ อยากรู้ราคาใช่ไหมหนูจะไม่บอกราคายังไม่บอกราคาเซ็ตใหญ่นะแต่หนูจะบอกราคาเซรั่มกับกันแดด หนูจะยังหนูจะบอกราคาเซรั่มกับกันแดดเพื่อนกดเครื่องคิดเลขไอ้โทรศัพท์เพื่อนเลย อ่ะ กดเครื่องคิดเลขคนเบิ่ง อ่ะฟังไปพร้อมๆกันนะคะฟังไปพร้อมๆกัน
มาก แต่จะบอกมันขวดใหญ่กว่านี้นะตัวจริง
อันนี้อันนี้อันนี้ตัว test นะอันนี้ตัว
นี่แค่เปอร์เซ็นต์นะ
test นะอันนี้ไม่เกี่ยวนะ
มันใหญ่ใหญ่กว่านี้มากสามสิบกรัมนะใช่ไหม
ไม่ใช่อันนี้สิบห้ากรัม
มันสิบห้ามันนี่สามสิบนะ
อืม
ใหญ่กว่านี้
หลอดเท่าไหร่นะ
ประมาณก็ฝ่ามือใหญ่กว่านี้
เนอะ
ใหญ่กว่านี้ นี่ตัว test ตัว test เฉยๆ เมื่อกี้มันใหญ่กว่านี้ไปดูวันนั้นมา
ขอราคาแถมเสื้อเซตนี้ก็แถมรูปแล้วจ้า เซตนี้คือแถมรูปแล้วอ่ะทุกคนดูนะ ตัวนี้เท่าไหร่
สามร้อยเก้าสิบ
สามร้อยเก้าสิบอ่ะอันนี้คือเซตกันแดดคู่เซรั่มนะคะเซรั่มคือเปิดราคามาที่สามสิบ มิลลิลิตร สามสิบ มิลลิลิตร นะในราคาสามร้อยเก้าสิบนะคะในราคาสามร้อยเก้าสิบอ่ะเอาตั้งไว้ในใจ กันแดดสิบห้าอันนี้คือประมาณห้ากรัมนะทุกคนแต่สิบห้ากรัมคือเยอะมากฟังนะสิบห้ากรัมสองร้อยเก้าสิบ สิบห้ากรัมสองร้อยเก้าสิบบวกสามร้อยเก้าสิบ หกร้อยแปดสิบนะ
ผมไม่ขาย
หกร้อยแปดสิบตอนแรกที่หนูคิดไว้กับโลวันนั้นที่เราไปกินข้าวอยู่เมืองพะยาเราบอกว่าเราจะขายเท่านี้ หก เราจะขายเท่านี้ตอนแรก หนูมองว่า หนูคุยกับแป้งเมื่อคืนหนูว่า อันนี้เลขสวย หกห้าศูนย์ ไม่ หนูว่าคนยังจับยากอยู่ แล้วทุกคนก็จะยังคิดเยอะอยู่ ยังคิดเยอะอยู่ว่าแบบเอาดีไหมวะอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็หนูอยากให้ทุกคนอ่ะซื้อง่ายแล้วก็แบบว่าเอาได้เอาไปใช้คู่กันน่ะได้เอาไปใช้ทั้งเซรั่มและกันแดดให้มันได้ใช้คู่กันแล้วแล้วกลัวแบบกลัวทุกคนไม่ได้ใช้กันแดดเอาจริงคือกันแดดดีมาก นะคะก็เลยคิดว่าโอเคหนูให้ไปในราคาเท่านี้ เซ็ตคู่ ห้าร้อยเก้าสิบพอ ห้าร้อยเก้าสิบพอเธอ คือปังไม่ไหว ปังไม่ไหวนะห้าร้อยเก้าสิบพอจากราคาหกร้อยแปดสิบนะคะจาก